สวัสดีครับแฟนมวยก็ขอปรบมือให้กับก้องธรณี ส.สมหมายนะครับ ที่มาสู้กับซุปเปอร์เล็กได้แบบสนุกสูสีได้ลุ้นได้เสียวนะฮะโอ้โหถือว่าไฟต์นี้ก็แพ้ไม่เสียหายนะครับ ไม่ได้ห่างอะไรนะครับ ไม่ได้แพ้น็อกโอ้โหเป็นการแพ้คะแนนแค่เรื่องความเก๋าเรื่องกระดูกประสบการณ์นะฮะ ก็เห็นแฟนมวยหลายคนคอมเมนต์มาว่าก้องธรณีทำไมไม่แลกเลยโอ้โหมายืนจดๆจ้องๆมาเล่นเชิงเล่นฝีมือนี่ก็เสียซุปเปอร์เล็กสิฮะ เขาก็คงวางแผนไว้แล้วนะครับว่าถ้ามาแลกเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์หล่นอาจจะเผลอโดนน็อกได้เหมือนกันนะฮะเขาจึงวางแผนมาแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่ามาสู้กับซุปเปอร์เล็กได้แบบดีเกินคาดนะฮะโอ้โหทำเอาแฟนมวยเนี่ยก็ชื่นชมเขานะฮะมาสู้กับซุปเปอร์เล็กได้สนุกสูสีเลย ก้องธรณีก็ได้โพสต์ใน Facebook ล่าสุดนะครับว่าถึงผมแพ้แต่ไม่ท้อแน่นอนขอบคุณประสบการณ์ที่ดีของพี่ซุปเปอร์เล็กขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับผมมากๆครับขอบคุณลูกพี่สอสมหมายสกุลเมตตาทีมงานสอสมหมายผู้อยู่เบื้องหลังเทรนเนอร์ทุกคน ซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็ได้มาโผล่คอมเมนต์ในไอ้โพสต์ของก้องธรณีด้วยนะครับว่าสุดยอดมากครับน้องขอบคุณเช่นกันครับสู้ต่อไปครับพัฒนาตัวเองไปอีกครับพ่อน้องฉลามสู้ๆก้องธรณีก็ได้ตอบกลับไปว่าขอบคุณพี่ซุปเปอร์เล็กที่ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับไฟต์หน้าเอาแชมป์กลับไทยให้ได้นะครับ ถือว่าก้องธรณีแพ้ไฟต์นี้เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับมวยดีมีอนาคตแน่นอนนะครับสำหรับพ่อน้องฉลามก้องธรณี ส.สมหมายก็เขาเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนมวยจนท่วมท้นนะครับโอ้โหต่างก็ชื่นชมว่าก้องธรณีต่อยดีมากไฟต์นี้มาดีเกินคาดลบคำสบประมาทให้กับตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่แพ้น็อกนะครับมาสู้กับซุปเปอร์เล็กแพ้คะแนนเนี่ยก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้วนะครับขณะซุปเปอร์เล็กก็ ยกนิ้วให้กับก้องธรณีนะครับว่าน้องเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นมากน้องเขาเก่งด้วยนะครับซุปเปอร์เล็กก็ได้ชื่นชมตั้งแต่ก่อนชกแล้วนะครับหลังชกเนี่ยก็ได้ชื่นชมอีกว่าเล่นเอาเขาเนี่ยเกือบไปไม่เป็นเหมือนกันโอ้โหเล่นงานที่แขนซุปเปอร์เล็กถึงกับเป็นแผลบอบช้ำเลยนะฮะโอ้โห ก้องธรณีมาสู้กับซุปเปอร์เล็กมาต่อยแบบนี้ชกแบบนี้เนี่ยไฟต์ต่อไปก็มีสิทธิ์ที่จะเจอกับรถถังจิตรเมืองนนท์ได้เหมือนกันนะครับขนาดซุปเปอร์เล็กยังเจอมาแล้วทำไมจะเจอรถถังไม่ได้นะครับแล้วเขาก็เคยเผยไว้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยเขาอยากจะเป็นผู้ท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทของรถถังอีกด้วยนะครับ ก้องธรณีเขาก็ได้เป็นนักชกที่มีความมุ่งมั่น มีความพยายามที่จะไปสู่จุดสูงสุดให้ได้นะครับ แล้วเขาก็ฝันไว้นะครับว่าสักวันเนี่ยฝันเขาจะเป็นจริงให้ได้นะครับ ฝันให้ไกลไปให้ถึง ผมก็เอาใจช่วยให้ก้องธรณีไปเจอรถถังจิตรเมืองนนท์ให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วแฟนมวยล่ะคิดอย่างไร คิดว่าก้องธรณี ส.สมหมายไฟต์ต่อไปเจอใครดี เจอรถถังดีไหม หรือว่าจะอุ่นเครื่องสักไฟต์สองไฟต์ก่อน แฟนมวยคิดอย่างไรเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ผมขออภัยแฟนมวยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม